สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> บอกกับผม MB 26TH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ <laughs> วันนี้จะไป เติมน้ำมันเช็คลมยางนะครับมาเย็นเช็คน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับวันนี้เอ้ย พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไกลกันนะครับไปพิจิตรกันนะฮะตอนเย็นนะ เป็นครั้งแรกที่เดินทางตอนกลางคืนนะครับ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะตอนกลางคืน เพราะอันตราย คือทัศนวิสัยมันแบบ มันไม่เหมือนตอนกลางวันเนาะที่ว่าจะ เห็นหมดเลยนะ ตอนกลางคืนมันก็จะมืดๆหน่อย แล้วเส้นที่จะไปมันก็ เปลี่ยวเปลี่ยวอยู่ แต่ก็ต้องค่อยๆไป ไม่ได้ทำคลิปมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะเรามาถึงมาเจอกันวันนี้นะฮะ เพื่อนๆจะอาจจะได้ดูก็วันอาทิตย์พอดีนะครับวันที่ผมออกเดินทางไปพิจิตรนะครับ เดินทางไปบ้านแฟนแล้วก็แก้บนกันนะครับที่ บนไว้ หลายคันเลย เมื่อกี้น่าจะตกประมาณ หกเจ็ด คันได้ วันนี้เขามี meeting กันนะ ลมเย็นสบายจริงๆเลยเจ้า เตอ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  โอ้ ย ทำไมมันหนาวอย่างนี้แล้วเสื้อแขนยาวก็ไม่ได้เอามา บ้าบอจริงเชียว <laughs> โอ้ยตอนนี้น้ำมันลิตรเท่าไหร่เลยเนี่ยเก้าห้า ไม่ได้ออกมานานเลยอะ มัวแต่ แบบทำพวกขนมขนมอะไรพวกนี้ไง มาเรามาดูกันว่าตอนนี้เก้าห้าเท่าไหร่แล้วนะ เราจะเติมให้เต็มถังเลยวันนี้ <laughs>
คำหาพ่อมึงเลย
ว่าพรุ่งนี้จะได้แบบยิงยาวๆเลยตอนนี้เก้าห้า สามสิบแล้วโอ้โห เจ็ดแค่ ดีใจจังเลยสามสิบแล้ว มันต้องเติมฝั่งนี้ใช่ไหมอืม ฮ่าแล้วก็เราไปเติมลมยางอีกนะครับผม โอ้โหอากาศหนาวมาก เก้าห้าสามสิบแล้ว ลดมา บาทสองบาทตอนแรกสามสิบสองป่ะเออแล้วก็มาสามสิบเอ็ด ล่าสุดนี้เป็นสามสิบแล้วครับผม ดับเครื่องก่อนเลย อืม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  ตะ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  ควักตังค์ก่อนกู มันจะเท่าไหร่วะเนี่ย อ้าวไม่เอา มึงว่าจะถึงห้าร้อยไหมเต็มถัง น่าจะอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยต้นๆเพราะมันเหลือลิตรละสามสิบแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เติมเต็มถังจะได้เท่าไหร่เพราะว่าผมก็เติมไปแล้วในตอนนี้ดู เห็นไหม นี่ ก็มีตอนนี้มีอยู่สี่ขีดขาดอีกสองขีด เอ้ย โอ้โหเข็นแม่งโคตรหนัก หนักคนหรือหนักรถก็ไม่รู้ กระดึบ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  ฮึบ
อ๋อขนมก็ห้าครับ
เก้าห้าเต็มถังครับ เก้าห้าเต็มถัง เอาแค่ปากตรงนี้พี่ เห็นน้ำมันรถก็ดีใจเนาะ <laughs> ตอนนั้นขึ้นไปสามสองกว่าเลยมั้ง
ใช่ครับ
มันจะลงอีกไหมเนี่ยพี่รู้ไหม ว่ามันจะลงอีกไหม
น่าจะนะ
ให้เหลือยี่สิบเจ็ดบาทก็ยังดีเนาะ
มันจะสูงสูงไม่ไม่ได้ไง
เออ
สาม สามสิบนะ
ครับผม
เกินไปไหมเนี่ยหรือยังไง เอาสามสิบหรือให้
สามสิบเลยสามสิบเลย เขย่าถังหน่อย โอเคขอบคุณครับอ้าวจ่ายตังค์
สองสาม
จบแล้วเต็มถังเมื่อกี้ไปสองร้อยสามสิบบาทนะครับเดี๋ยวรอตังทอนก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเติมไป สองร้อย ตอนนั้นสามสิบเอ็ดบาท ตอนนี้สามสิบ ก็ถือว่า ลดลงมาก็โอเคแล้ว ตอนนี้รอตังทอนก่อนนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนเติมยางรถเลยก็ได้ครับผมฟิว เรามาเติมยางรถกันดีกว่านะครับผม มาเติมยางรถกันดีกว่า ชื่นใจจริงๆเลยเต็มถัง เต็มถังนี่แบบ สองร้อยสามสิบเอง เฮ้มารถตอนที่เราจะไปไกลๆนี่มันดีจริงๆอ้าวเดี๋ยว ขยับรถไปข้างหน้าก่อน ถอยหลังหน่อยปึ๊บ โอเค เดี๋ยว ตัดไปอีกทีตอนที่เติมยางเสร็จเลยนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะ <laughs>
Two thousand years later.
ตอนนี้เราก็ เติมลมยางเสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ เบรกเบอร์ก็ดูเตียดตรวจสอบเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับระบบไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ แล้วก็พร้อมลุย พร้อมลุยไปที่ไกลๆ จะออกเดินทางไกลทั้งทีนะครับก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะครับ หนึ่งก็คือ ดูน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบ เบรกนะครับ แล้วก็สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟฉุกเฉินนะครับ อ่าแล้วก็ ลมยางนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเป็นสิ่งสุดท้ายครับผม เอ่ออันนี้เช็คเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครแบบกลัวจะเป็นอย่างอื่นก็เข้าศูนย์แล้วก็ให้เขาเช็คนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับจะได้ไม่ไปเสียกลางทางฮะ อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะเออจะหาว่าคลิปผมทำแต่ละคลิปไม่มีความรู้นี่ไงมีความรู้แล้ว <laughs> หนาวจริงๆเลย ให้ตายเถอะ ถ้ามีลมเข้าขออภัยกันด้วยนะจ๊ะ อุ้ยแต่ว่าหนาวจริงๆเลยเนี่ย อ่า เห็นกลุ่มอื่นเขาไป meeting meeting กันนะเออเรานะครับ นึกถึงสมัยก่อนตอนที่ว่าขี่ อาร์ สิบห้า อยู่แล้วก็มีกลุ่มอยู่เป็นมีกลุ่มเป็นของตัวเองอยู่นะครับตอนนี้กระจาย แยกฮะแยกย้ายหายกันไปแล้วไปต่างคนต่างทำงานต่างมีภาระหน้าที่นะครับเออ ก็มีไม่กี่คนนะครับที่ยังยังขับรถอยู่นะครับ หลายๆคนแล้วก็ ขายทิ้งกันหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้อัพซีซีกันนะเออ เนาะบางคนก็ถึงจุดอิ่มตัวนะเออแต่สำหรับผมมันเป็นคือความชอบไงแต่ยังไม่ถามว่าอิ่มตัวไหมมันก็ อิ่มมาแหละแต่คือ เราชอบอ่ะเออมันมันมันเลิกยากอ่ะมันเหมือนเข้าเส้นไปแล้วเข้ากระดูกดำ <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็พาแฟนไป หาข้าวกินกันนะเออ เอ้ย หาข้าวกินกันว่าจะกินอะไรกันดีนะ โหแซงอย่างนี้มันมันดีหรือ เดี๋ยวก็ชนกับคนอื่นเขา แหมตอนกลางคืนนี่ไฟมันสวยจริงๆนะตรงนี้ เป็นร้านค้าที่ว่าเขาทำใหม่กันนะ โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะจ๊ะเออถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันนะ <laughs> เอ้ยอย่าลืมชวนเพื่อนมากด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเออ สำหรับผม MB 26 TH ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมรอกันหน่อยเนอะฮิว